ตู้แหงไม่ชลงงก็ไม่ใ่คนดันก็นกันแหละน้องคอตีมันตีปกๆนี่ก็ลุกนะเงัอนแ่น uh, like, ่ะเชินถธอแต่ปูมันเถื่อเน่ไแบบจีนแนวแต่ปิ่นแบบจีเนาะถามันบุเคยมันแมนแนวไปชวนปินเดบจีจุเชิญได้กับปินไปก่อนเลยอ๋อเาะเอาลงหลังเออ ให้เราหลายวันรู้ว่าน้ำแป้งกบกินกินให้มันเลี้ยวแนวมันเงียแค่นเข้าเราติดไรเงี้ยเอาใบนั่นถูปุ๊ว่าโอ้ยใบกบหมดแล้วเป็นไรแต่มันหมดนี่นี่เอาห่างเบียดแนวกองแนวมันกองนี่ขาย แค่ยี่สิกรีงเลยคอนตีกับบุแตกบุธรรมดาแท็กกัซื้นของไทยอยูหรอของเวียดของเวียดเก็บของไทยเลยของลาวเนี่ยของไปรต่เกในะคอนตีคอรแปลงได้ตุตุ้ Sampai jumpa di video บรากมัเปในยังงเด็ดสุดสโ้ยมนีเนี่ยจำฉากเด้ตะกาเดวเี่ยเคงถยอีกเขาบมปาไอเขามเยงเขาทำนี่ เรอ ยิ่แก่เมตนากับพเนาะเคยเล่นคนไหนไม่เล่นว่าคนหนเนื่อมาอ่าเมื่อมาแก่เือมานยมือนี่ไม่ลาะนักแหงเลยเคยเราเห็ดน้ำมันเห็ดน้ำมันมขอ ไม่ยังไม่ชังก็มันเอาหมดเลยไม่ชันไม่ไม่ล้าก็ไม่ชันบางทีถ้ามันใหญ่เลยมันมันแก่อามันมันมือซอยพายแก่แล้วมันมีคกามแก่ก็นมือเนี่เป็นเราเลยมันเรียนแบบบดทุกจริงทุกอย่างมันคือกองรถพรมพองหาพันนั่นปะใช่ว่าโอ้ยนี่ที่มันข้อเจอขอหัวเจอจดี๋ยก่อนที่โทรยัง คงอันนี้แล้วคงชีเกี์นี่หละห้าพันเลยชื่อคงรุดจองอเด้อเขาคงพองเลยคงรดไถฮเนี่ยตีหมดแม่นมนชื่อมาเว้นมาที่ผ่าบุ่ได้บานนี่แต่ชื่อจะรักอันเขาต่อมันมันใจเขนใจนากมันโ่แรมักเลยมันเลื้งเลยก็พอซือเลวก็ว่า เราไปซื้อในังไก่ได้บราคอยวคจารก็เอากันแล้วมันลาบันนี้เราเอ๊ะเราทำฟองทิ้งเถื่อนเราทำกระดาษมันมันก็คัดล้างแล้วก็บล้างมาแล้วมันก็้สุดฉลัดแบบของเก่ามันมาใส่แบบมาลงมาใส่มันก็นานมาแล้วบ้านเอยมันสตกคมึงสำหรับคำเดียวมัน ัเขาเขาเขาคนบุม e right> ีบุมีภายเป็นดัขนัดภายนี้นะมันัำบ่าชื่อมาใช้ก็ชื่อโบชัยบุษกระบบมันก็แดกใช้อย่มันบบไปตั้มนั่นเองันจาจะมาขายกาเงินเาไดเลามื่นจีมืนบุคลงมันอะะมาขายเงิจะอยู่ชื่อเนะจะจได้นี่แบบโคลงเขาเตี้ยนี่แหละโคลงโฉเก็โคงโว์ มันบอกคนวัวเต็มหมดเออเห็ดเนื้อใหม่นี่นะเอือนเนี่ยให้มันได้แบบเนือใหม่เนี่ด้ียอดหมักเนี่ยนี่ยังไ้เนืใหม่ดูเห็ดเลือนเองแม่เลยนี่ตังเนื้ใหม่จ้ละเนืใหม่เป็ดเนื้อใหม่ก็ได้ไหมล้นเลยโอ้หเห็ดเนื้ใหม่ อมาใส่หัวเชือกได้มทานแม่ยอมมากเลยนะาต้องให้ใส่ทองเล็กนะเนาะถ้าได้เอเวลาก่ถ้าืนชเลนมีโตมีตังมีตัเข้านมอกแมนี่จให้เมากอนต้องแชื้ชื้บง่ Kim mong lại loại thịt chữ lúc nào Chứ nào lúc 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 nào có nào lúc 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 nào เป็นผู้เท่าเลยเล็กชิบมคุณเอาคอตีน้อยหนึ่งอ่ะเพิ่มนีิบัหาหหางกันเลื่องอีกคู่หน้อยนี่เลยหย่อนคอตี